Google Nest Mini คือลำโพง เอ ไอ ที่สามารถทำให้คุณสามารถคุยหรือสั่งงานกับ Google Assistant ได้ โดยเริ่มต้นคำว่า OK Google เป็นตัวอย่างเช่น OK Google ตั้งปลุกตอน หกโมงสิบห้า OK Google สภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง และที่สำคัญตัว Google Nest ยังสามารถเชื่อมได้กับอุปกรณ์ที่รองรับ Google Assistant ตัวอย่างเช่น Smart ที วี หรือ Chromecast และยังเป็นรีโมทเสียงเพื่อรับคำสั่งของเราไปทำงานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ต่อ ตัวอย่างเช่นนำ Chromecast ไปต่อกับจอทีวี หลังจากนั้นก็สามารถใช้ลำโพง เอ ไอ สั่งงานจอทีวีด้วยคำสั่งเสียงได้เลย ทางกลุ่มผู้จัดทำได้เล็งเห็นถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการสั่งงานด้วยเสียงในปัจจุบัน ผนวกเข้ากับสถานการณ์ COVID-19 ทางผู้จัดจึงได้เล็งเห็นว่าการสั่งงานด้วยเสียงในปัจจุบันสามารถเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกและยังสามารถลดการสัมผัสในยุคปัจจุบันได้อีกด้วย ดังนั้นทางผู้จัดทำจึงนำตัว Google Nest Mini ออกมาติดตั้งเข้ากับตัว Smart Light Smart ที วี บริเวณหน้าภาคชั้น เก้า เพื่อให้นักศึกษาหรือบุคลากรที่ผ่านเข้ามาสามารถเรียนรู้และสั่งงานด้วยเสียง ผ่านตัว Google Nest Mini เพื่อให้ทราบถึงข้อมูลและได้ทดลองใช้เทคโนโลยีการสั่งงานด้วยเสียง